สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ อันนี้เป็นคลิปพยากรณ์ประจำเดือนมกราคมปี สองห้าหกสี่ ปีใหม่แล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นการทำนายโดยกว้างนะครับ ในภาพรวมไม่ได้เจาะจงถึงผู้ใดผู้หนึ่งเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าถ้ารู้ว่าตนเองนะครับ มีลัคนาหรือราศีสถิตอยู่ที่มิถุนนะครับ ก็ให้ดูคลิปนี้เป็นแนวทาง นะครับคำแนะนำส่วนตัวนะครับ อยากจะให้ท่านผู้ฟังนะครับ ได้ดูเทียบกับนักพยากรณ์ท่านอื่นด้วยว่าสิ่งใดที่บอกตรงกันต่างกันนะครับ เพื่อเก็บมาเป็นข้อพิจารณา นะครับ จะได้มีสติในการดำเนินชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ไหนๆก็ผ่านมานะครับ ขาประจำขาจรไม่รู้ แต่ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ ให้คนที่อยู่รอบข้างกายคุณนะครับ ได้มีภูมิต้านทานในช่วงปีใหม่นี้เดือนมกราคมนะครับ สำหรับชาวลัคนาลัคนาราศีมิถุนนะครับ มาว่ากันว่าในเดือนนี้นะครับ ปีใหม่เลยเปิดมาปีใหม่มกราคมครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนไพ่ที่เป็นอิทธิพลโดยรวม ในเดือนนี้นะครับ ได้มาเป็นไพ่ The Chariot นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับ เป็นเดือนใหม่ปีใหม่เริ่มต้นด้วย จุดหมายต่อไปนะครับ เหมือนไพ่มันบอกว่าโอเคมันตอนเนี้ยสิ่งที่คุณได้เจอมาแล้วก็ตามแต่ตอนเนี้ยมันเป็น checkpoint จุดหนึ่งที่คุณต้องผ่านแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อไป เป็นประมาณนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องทำนะครับ ต้องดำเนินยังคงไปอย่างต่อเนื่อง นะครับ แต่อย่าลืมว่า The Chariot เนี่ยมันเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าค่อยๆเก็บสะสมบารมีนะครับ เก็บ พละกำลัง เก็บกำลังทรัพย์ เก็บบารมี เก็บอำนาจ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะเป็น ราชาผู้ครองเมืองในอนาคตนะครับ เนื้อเรื่องจากไพ่ เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยก็ถือว่าชาวลัคนาราศีมิถุนฝ่าฟันมาได้จุดหนึ่งความสำเร็จเล็กๆนะครับ แต่ว่ายังมีอีกเยอะแยะมากมายที่จะต้อง ฝ่าแล้วก็ลุยต่อไปณเวลานี้ยังไม่ใช่จุดที่เราจะครอบครองความสำเร็จแต่อนาคตมันมีแน่นอนนะครับ Chariot มาบอกมาเป็นแบบนั้น แล้วก็สำหรับบางท่านนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางนะครับ เดินทางค่อนข้างไกล หรือว่าการเดินทางเนี่ยยิ่งเดินทางไปมันยิ่งยิ่งสำเร็จนะครับ มีสิ่งดีๆในการเดินทางนั้นนะครับ อ่าหลายท่านอาจจะเป็นแบบนั้นนะครับ มาพูดถึงเรื่องของการงานครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนได้มาเป็น แปด ดาบครับ ได้มาเป็น เก้า ถ้วย แล้วก็ได้มาเป็น King of Wands นะครับ เอ่อ สภาวะเรื่องของการงานมันจะมีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันเหมือนงูกินหางนะครับ แปดดาบ ผมมีความรู้สึกอย่างนั้น คือมันมีความ ความเครียดความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาระหน้าที่การงานอะไรบางอย่างอยู่นะครับ เอ่อ อยู่ อยู่ก็รู้สึกอึดอัดนะครับ แต่ว่าถ้าไปก็ไม่รู้จะไปทางไหนอะไรยังไงดี มันเป็นสภาวะแบบนี้นะครับ แต่ว่าในเดือนมกรามันมีทรายบางอย่าง มันมีทรายของเก้า เก้าถ้วยนะครับ แล้วก็เป็น King of Wands มา มันเหมือนจะบอกว่า มันจะเป็นยังไง มันมีการปรับตัว คุณจะ คุณจะสามารถปรับตัวได้ดีมากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับหน้าที่การงานที่คุณได้ทำนะครับ ก่อนหน้านี้อาจจะมีข้อติดขัดข้อไม่สบายใจแล้วก็ตามแต่ แต่มกรา มันด้วย ด้วย ด้วยว่าคุณรู้ คุณเริ่มอยู่เป็นมากยิ่งขึ้น อ่า มันก็ทำให้คุณสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ มันเหมือนมี achievement น่ะ คุณสำเร็จอะไรในบางสิ่งบางอย่างได้นะครับ ใน ในช่วงเดือนมกราคมนี้ มันมีสภาวะประมาณแบบนี้อยู่ นะครับ อ่า มีความติดขัด แต่ว่าด้วยการปรับตัวด้วยอะไรก็ตามแต่มันทำให้คุณอยู่รอดและคุณอยู่ได้ แล้วคุณก็เหมือนกับว่า อ่ะ มีความภาคภูมิใจว่า เออ เราก็สามารถเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนตัวเองได้ เพื่อแบบ เพื่อมีวันนี้ คือแบบขอบคุณตัวเองที่แบบไม่ได้ลาออก หรือว่าไม่ได้แบบทิ้งสิ่งเก่าๆไว้ก่อนหน้านี้ครับ ขอบคุณที่แบบตัวเองสู้มานะอดทนมา มันเป็นสภาวะประมาณแบบนี้เรื่องของการงานนะครับ เอ่อ ถ้าพูดถึงคนว่างงานนะครับ คนว่างงานผมมองว่ามัน มัน มันมี มัน มัน ห้าสิบห้าสิบ ในการว่าจะได้หรือไม่ได้งาน นะครับ อ่า มันมีพอ ห้าสิบ แต่ผมค่อนข้างให้ในเชิงว่ามีโอกาสที่จะได้มากกว่า แต่ไอ้ ไอ้สภาวะที่มันไม่ได้ มันเป็น มันเหมือนเป็นแผลฝังใจ บางคนอาจจะไปสมัครงานหลายที่แล้วโดนถูกปฏิเสธ ปฏิเสธ อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเราเริ่มความใจกล้าเราอ่ะ มัน มันห่อเหี่ยวลงไปทุกวัน ทุกวัน ทุกวันนะครับ แต่ในช่วงมกราคมเนี่ย มันเหมือนว่าโอเค คุณยอมลด บางสิ่งบางอย่างลงเพื่อให้ได้งาน เพื่อให้แบบ ประกอบอาชีพ เพื่อให้ดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างเงี้ย แล้วคุณก็โอเคได้งานนั้นมาจริงๆ อะไรประมาณนี้ฮะ มันจะเป็นในเชิงนี้นะครับ มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาก่อน แล้วแต่ว่าจะสำเร็จสมหวังได้ในภายหลังนะครับ เรื่องของการงาน เรื่องของการเงินครับ สอง ไม้นะครับ สิบ ดาบ สี่ ไม้ เอ้ย สี่ไม้นะครับ เอ่อ ต้องบอกได้ว่าในมกราคมเรื่องของเงินนะครับ หนักครับ หนักไม่ใช่รับมาหนักนะฮะ มีปัญหาหนักเลยครับ สิบ ดาบ นะ แต่ว่ามันมีข้อดีอย่างหนึ่ง มันมีข้อดีอย่างหนึ่ง คือมันเหมือนกับว่า ชาวลัคนาราศีมิถุนมี มีการมองการวางแผนอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แบบเป็นระบบเป็นรูปแบบอะไรมาก่อน หรือว่าไปศึกษาอะไรมาก่อนก่อนหน้านี้นะครับ ในเดือนนี้มันเหมือนเป็นเดือนที่แบบว่าโอเคเราเริ่มปรับใช้แผนนั้นจริงๆจังๆ มันก็เลยเกิดความฝืดเคืองนะครับ อาจจะต้องอ่ะได้เงินมาแบ่งเป็นก้อนๆเสร็จปุ๊บ เราเริ่มเก็บก่อนใช้ อะไรแบบนั้นนะฮะ มันก็เลยทำให้สภาวะการใช้เงินของเรามันค่อนข้างติดขัด หรือว่าเราอาจจะ ยังไงวางแผนแน่นเกินไป มันไม่เหมาะสม มันไม่ยืดหยุ่นอะไรแบบนี้ มันก็เลยจะเกิดสภาวะที่อาจจะหนักแล้วก็รัดตัวนิดนึง แต่ในโทนอนาคตมันเป็นสี่ไม้อะคุณ นะครับ เพราะต้องบอกว่าจริงๆมันก็ดีแล้ว ก็ดีแล้วนะครับ ที่ที่ได้รู้จักวางแผน ได้รู้จักวิธีการอะไรมากขึ้น แต่ว่าให้รู้ว่ามกราคมอ่ะมันติดมันฝืดขัดนะครับ อ่าอาจจะตอนนี้ถ้าคุณฟังอยู่ในธันวา ถ้ายังพอปรับได้นะครับ ก็อาจจะ ถามใจตัวเองว่าเราพร้อมที่จะสู้เพื่อตัวเองในอนาคตหรือไม่นะครับ หรือว่าถ้ากำลังใจเรายังไม่ถึงนะครับ อาจจะยืดหยุ่นอะไรมาปรับให้มันสมดุลมากยิ่งขึ้นนะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วก็ สองบวกสี่เป็นหกครับ เป็นไพ่นะครับ อิทธิพลแฝงของเอ่อของ ของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ได้มาเป็นไพ่ The Lover The Lover เนี่ยเป็นไพ่ตัวแทนนะครับ เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของชาวลัคนาราศีมิถุนโดยแท้จริง นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะพูดก็คือว่าชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะมีการใช้เงินหมดเงินไปมากๆเลยนะครับ กับการเอ่อ ใช้เพื่อการทำงานนะครับ ใช้เพื่อเหมือนกับยังไงล่ะ ซื้อบางสิ่งบางอย่างมาเพื่อเสริมบารมีของตนเอง เพื่อให้ทำงานได้ดีขึ้นคล่องขึ้น มีเอ่อเขาเรียกว่ามีศักยภาพในการต่อรองเจรจามากยิ่งขึ้น ทำให้คุณแบบดูยกระดับยกฐานะมายิ่งขึ้น อ่ะก็อาจจะมีการใช้เงินเกี่ยวกับ ตรงส่วนนี้เหมือนกันนะครับ มาไปทำคิ้วไปทำอะไรให้มันเสริม หรือว่าแบบทำให้มันดูดีอ่ะนะครับ ทำให้มันดูภูมิฐานอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า มันจะเป็นในเชิงนั้นเหมือนกัน แล้วก็ในอีกความหมายหนึ่งของ The Lover นะครับ ก็คือแบบ ใช้จ่าย นอกจากใช้จ่าย อ่ะ ในอันนี้เป็นอิทธิพลแฝงเนาะ แล้วก็เป็นไพ่ไม้เกี่ยวกับเรื่องของการงานกิจกรรมนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแบบความสวยงามนะครับ เรื่องของ เอ่อ ความชอบ ความรักอะไรแบบนั้นน่ะนะครับ ก็อาจจะหมดเงินไปกับสิ่งนั้นค่อนข้างเยอะ นะ โอเคครับ เอ่อ อีกในหนึ่งอ่ะ ความหมายที่สามนะครับในช่วงของเดือนนี้มกราคม คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อสื่อสารการเจรจา พ่อค้าแม่ขายนะครับ อะไรก็ตามแต่ที่ใช้ปากเราได้เงินนะครับ ใช้คำพูดได้เงินอะไรแบบนี้ เดือนนี้ถือว่า ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ถือว่าเป็นเป็นเดือนที่คุณสามารถใช้ skill ของตัวคุณเองอ่ะที่คุณมีความเป็นตัวของตัวคุณเองอ่ะหาเงินได้ แต่รายจ่ายมันก็หนักอาจจะเป็นรายจ่ายของเดือนนี้ก็ได้ หรือจะเป็นรายจ่ายที่มันค้างค้างมาจากอดีตก็ได้นะครับ แต่เดือนนี้มันแบบมันมันประจบกันพอดีมันเลยก็ก็เลยค่อนข้างหนักนะครับ แต่อนาคตมันดี อนาคตมันดีนะ สู้ต่อไปนะครับ ต่อมาครับเรื่องของความรักฮะเป็น Ace of Wands หนึ่งไม้ครับ เป็น The Magician ครับ แล้วก็เป็น Queen of Cups นะครับ เป็นเอ่อราชินีถ้วย ต้องบอกว่าสำหรับคนโสดนะ ถ้า ถ้านะครับ ถ้าอยากจะมีใครสักคนหนึ่งเพื่อ ให้ผ่านช่วงเวลาปีใหม่นี้นะครับ ปีใหม่อยากเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาส แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะแค่ช่วงปีใหม่เท่านั้น ไม่ได้แบบยืนยาวถาวรอะไรมากมายนะครับ เป็นชั่วครั้งชั่วคราว เป็นคนแก้เหงา คนคุยอะไรก็ตามแต่มันมีเข้ามาแน่นอนนะครับ แล้วก็ มันอาจจะไปถึงขั้นที่บอกว่าค่อนข้างลึกซึ้งอยู่พอสมควร นะ แต่ว่า มันเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนถามว่ามันจะกับคนคนนี้ถ้าเราได้เจอจริงในช่วงมกราคม หรือว่าเราได้คบเขากันจริงไปมกราคมอ่ะ มันจะเป็นบทสรุปได้ไหมว่าเราจะได้ไม่จะไม่ไปต่อกับเขา อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าบุญและกรรมของคุณของแต่ละคนมันแล้วก็ไม่ใช่บุญและกรรมเนี่ยด้วยมันเกี่ยวเรื่องของบุคลิกนิสัยความเข้ากันได้ ความยอมรับในสิ่งที่แตกต่างของกันและกันว่าได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรด้วยนะครับ มันเป็นปัจจัยหลายอย่างที่มันผันแปร แต่มันมีเข้ามา มันมีเข้ามา มีแน่ๆ แต่จะไปต่อไหมก็ขึ้นอยู่กับคุณ แต่จากไพ่เนี่ยผม ที่บอกได้ ต่อให้ได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ แต่คนคนนี้จะเป็นหรือประสบการณ์ครั้งนี้จะเป็นสิ่งที่คุณจะจำไม่ลืม อ่ะบอกให้อย่างนี้แล้วกันว่าจำไม่ลืม นั่นแหละประมาณนี้นะฮะ ส่วนสำหรับคนมีคู่นะครับ คนมีคู่เนี่ย อืม มันจะมีเรื่องของความขี้เล่นอะไรบางอย่างนะครับ พยายามเติมสีสันให้กับ ให้กับ คู่ครองคนรักนะครับ อาจจะ อะไรก็ตามๆก็ตามเนี่ยที่มันเดิมๆมันน่าเบื่อนะครับ ลองอะไรใหม่ๆดูบ้าง ไปเที่ยวไปอะไรก็ตามแต่ละสิ่งใหม่ๆให้มันเกิด แรงกระตุ้นนะครับ ให้มันเกิดความ ประทับใจเสริมแรงรักเข้าไปสักหน่อยนึงนะครับ มันก็จะดีมากๆนะครับ อ่า ก็อันนี้เป็นคำแนะนำเรื่องของความรัก นะครับ อ่า โอเคนะ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน สำหรับเดือนนี้ยังต้องไปต่อครับ นะ ยังไม่ใช่จุดจบ ยังไม่ใช่จุดสำเร็จ แล้วก็ยังไม่ถือว่าเดือนนี้ยังไม่ใช่จุดที่สามารถพักได้ ต้องเดินทางต่อนะ เรื่องของการงานก็ ต้น ต้นร้ายปลายดีนะครับ เรื่องของการเงินก็ระมัดระวัง เรื่องของความรัก พอมีเข้ามาให้กระชุ่มกระชวยหัวใจได้บ้างนะครับให้หัวใจได้สูบฉีดให้มันดีขึ้นนะครับ โอเคนะ ก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ ไม่รู้แหละว่าขาประจำหรือขาจรกดให้ด้วยแล้วกันนะ แล้วก็ใครสนใจที่จะรู้ส่วนตัวครับ ก็แอดไลน์มาได้นะครับ ใน description ด้านล่าง หรือนะครับติดต่อได้ทางเอ่อ Facebook ดูใน description ด้านเดียวกันนะครับ ได้ทั้งสองช่องทาง ลาไปก่อนนะครับ เจอกันเดือนหน้าเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เรามาดูกันว่าชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีอะไรดีๆบ้างนะครับ โอเค สวัสดีครับ